หมอกลงเยอะมากเราไม่รู้เลยครับว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรเหมือนเราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมห้องนึงอะครับไม่เห็นอะไรเลยจริงๆเรากำลังลงเพื่อจะไปต่อที่สะพานมือนะครับ
เห็นแค่กระเช้าที่มาใกล้ๆ
อ่า
ข้างล่างคงเห็น
เอาละครับเราก็อยู่อีกสถานที่หนึ่งก็คือสะพานมือนั่นเองนะครับหลังจากที่ไปที่BaNaHills แล้วซึ่งพี่ไกด์ก็บอกนะครับบอกกับคณะทัวร์ทุกคนนะครับว่าคือเราไม่สามารถที่จะ คำนวณได้เลยนะครับว่าอากาศข้างบนเนี้ยจะเป็นอย่างไรจะร้อนมากจะมีฝนหรือจะหนาวมาก หรือจะหมอกลง และ สิ่งที่เราพบเจอก็คือ
หมอกลงค่ะ
หมอกลง หมอกลงครับหมอกหมอกลงแล้วก็ ไม่สามารถที่จะเห็น มือได้เลยนะครับแต่ก็จะพยายามเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาให้แฟนๆนะครับในรายการต้องไปโดนให้เห็นให้ได้ต้องคอยลุ้นนะครับว่าเราจะได้เห็นสะพานมือไหม มาตามมาที่เห็นลำไรลำไรอยู่เนี่ยจะเห็นแล้วครับนิ้วมือนะครับนิ้วโป้งนะครับอ่าแล้วก็นิ้วทั้งสี่นะครับครบนะนะครับเนี่ยแหละครับคือสะพานมือถือว่าเราก็ ยังพอมีบุญได้เห็นสะพานมือนะครับนี่ครบทั้งสี่นิ้วเลยนะครับสะพานมือนะครับซึ่งโดนบดบังไปด้วยหมอกนะครับอันนี้ก็คือนิ้วชี้นะครับก็คือเหมือนมือนะทั้งสองข้างนะครับอบอุ้มสะพานแห่งนี้อยู่นะครับเขาเรียกว่าสะพานมือนั่นเองอ่าได้เห็นแล้ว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  ขากลับนะครับแทบมองอะไรไม่เห็นเลยครับเพราะว่าหมอกลงหมอกลงเยอะมากทำให้อะไรครับทำให้ความกลัวที่ผมมีหายไปเลยเพราะว่ามองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากเหมือนเราอยู่ในกระเช้าสีขาวสี่เหลี่ยมๆลาก่อนBaNaHillsนะครับลาก่อนสะพานมือนะครับและผมเชื่อว่าครั้งหน้าเราจะได้กลับมาที่ดานังและฮอยอันอีกแน่นอนนี่พอลงมาจาก ภูเขาแล้วนะครับก็ทำให้หมอกหรือเมฆนั้นน่ะที่บดบังอยู่เนี่ยก็จะหายไปทำให้เราเห็นเมืองดานังทั้งเมืองเลยเห็นไหมครับนี่ตรงนี้เสี่ยวมากเลยครับเพราะว่ามัน แบบชันลงไปอะครับชันแบบชันดิ่งลงไปเลยนะครับ ต้องบอกว่ากระเช้าลอยฟ้านะครับที่ยาวที่สุดนะครับในโลกก็คือที่นี่ครับBaNaHillsนะครับเมืองดานังประเทศเวียดนามนั่นเอง เสียว โน่นเมืองอยู่ตรงนู้นนะครับเมืองอยู่ตรงนู้น
อืมมันคนละสีกันเลยอ่ะ
เมืองอยู่ตรงนู้น เมืองอยู่นู้นนะครับที่เป็นแสงขาวๆอ่ะอ่า
เหมือนแบบ ความสว่างมันคนละอย่างกันเลยอ่ะ
อ่าถือว่ามาไกลมากนะครับเพราะยาวนานเหลือเกินกระเช้าสายนี้ครับ ใหญ่ โอ้ยดิ่งลงไปเลย ดิ่งลงไปเลย ดิ่งลงไปเลย ถึงเร็วๆนะ ถึงเร็วๆนะ หัวใจจะวายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ย เย้ ถึงแล้ว